พี่น้องจ้า ปีนี้บ่ได้กินดอกเด้อผักหม เขาเจ้าบ่ตัดหญ้า ดงผักหมนี่บ่มีไผมาตัดหญ้าเลยจ้า ตัดแต่ทางฝั่งที่บ่มีผักหมพี้แหละพี่น้องจ้า อดกินผักหมเลย แอปเปิลกระดกจ้า บ่ได้อันผักหมก็เก็บบักแอปเปิลน้อยนี่ล่ะไปกินพี่น้องจ้า ให้มันหน่วยใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยมาเก็บใหม่จ้า มื้อนี้ยายไพก็มาออกกำลังกายยามมื้อแลงพี่น้องจ้า ออกกำลังกายมีแผนว่าสิมาเก็บผักหม ปรากฏว่าหม่องผักหมเกิดเพิ่นบ่ตัดหญ้าน่ะจ้า ปีนี้สงสัยมันจะแล้งพี่น้องจ้า คนตัดหญ้าก็ได้ตัดรอบเดียว บ่มีหญ้าป่งขึ้นอีกเลย ตัดรอบเดียวจบเลย ทุกปีแฮ่งตัดแฮ่งขึ้น ปีนี้บ่ต้องเสียใจเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่ได้กินผักหม คนอยู่ใกล้ๆก็บ่ได้กินจ้า พี่น้องเทิงคนอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ได้กินเด้อจ้า ผักหมปีนี้ ไวรัสโคโรนาหลาย ต้นไม้ก็บ่ขึ้นพี่น้องจ้า
Botrány kapcsán
ผลงานมื้อนี้จ้า
Tarjányi Pétert kérdezzük.
ไปเก็บบักแอปเปิลน้อยกับผักหมมาจ้า
Jó estét kívánok! Szép estét! Mást is mondott Ledvárs Volt Virszales, az év sztoriának nevezte ezt az egész botrányt.
มื้ออื่นสิไปซื้อ ปลามานึ่ง นึ่งปลา ใส่ผักหมกินแซ่บๆจ้า
Minek nevezni?
Egy eléggé nyugtalanító eseménynek a magyar demokrácia történetében, illetve hát a magyar titkosszolgálatok történetében is, úgyhogy én ezt egy eléggé súlyos dolognak látom tovább.
ล้าง หลายน้ำหลายจนซ้ำหมดละ
Miért, mit lát benne a legnyugtalanítóbbnak, vagy a legsúlyosabbnak?
Nézze, igazán itt két dolog van, ami nem tisztázódott még. Az egyik az, hogy egyáltalán ezzel a Pegasus nevű
สิเก็บผักอีตู่ที่ปลูกไว้มาใส่บาดหอมๆ
kémszoftverrel a magyar szolgálatok rendelkeznek, vagy sem,
ตำแจ่วพริกดิบขึ้นโอ้ยแซ่บมื้ออื่น เนี่ย
illetve az, hogy ha ők nem,
มา เด้อไผสิกิน
akkor ilyen
ข้าวกับนึ่งปลาใส่ผักหมจ้
eszközzel ki rendelkezik.
Csak kormányok, az en es o szerint csak kormányok, állami szervek rendelkezhetnek.
า
Jól mondom?